ต้นโพธิ์ เป็นคู่เคียงกับพระพุทธเจ้าของเรา บรรดาพี่น้องทั้งหลายอาจจะ ไม่เคยทราบมาก่อนว่าต้นโพเป็นยังไง เห็นที่ไหนก็ปลูกต้นโพปลูกต้นโพ ดั้งเดิมของต้นโพที่จะเป็นต้นไม้ที่สำคัญขึ้นมานี้เกิดมาจากไหน ต้นเหตุเกิดมาจากพระสิทธัตถราชกุมาร คือพระพุทธเจ้าของเรานี่เองที่ทรงบำเพ็ญ ทุกขกิริยาทุกขกิริยามาเป็นเวลา นาน ท่านก็ อดพระกยาหารถึง49วันฟังสิ อดพระกยาหารถึง49วัน เพื่อจะตรัสรู้ธรรมทั้งหลายแต่ไม่ใช่ทาง ก็ต้องเว้นอันนั้นเสียการอดอาหารนั้นเสีย แล้วจึงระลึกได้ในเวลาที่พระองค์ทรงเสด็จไปแลกนาขวัญกับพระราชบิดา เวลานั้นท่านไปประทับอยู่ที่ร่มหว้าใหญ่ ไปเจริญอานาปานสติ ให้จิตรวม เป็นความอัศจรรย์ขึ้นมา ใน วันนั้น ท่านระลึก ย้อนหลังไปได้ใน วันนั้นวันที่ท่านนั่งเจริญอานาปานสติ ทีนี้ท่านก็ยึดออกมาเป็นหลักใจในการภาวนา เพื่อตรัสรู้ธรรมด้วยอานาปานสติ แล้วหยุด การอดพระกยาหาร49วัน วันนั้นเป็นวันที่ท่านตรัสฉันตอนเช้า เสด็จมาประทับอยู่ที่ต้นโพใหญ่นี่ ก็มีนางสุชาดา นำข้าวมธุปายาสไปถวายท่าน ก็เป็น49ชิ้นเหมือนกัน ท่านก็เสวยหมด แล้วทรงปลงพระทัยว่า คราวนี้เราจะต้องบำเพ็ญ อานาปานสติใต้ร่มไม้ร่มนี้ ที่นั่งของเรานี่เป็นที่ตรัสรู้หนึ่ง เป็นที่ตายของเราหนึ่ง เราจะไม่ลุกจากที่นี้โดยยึดหลักอานาปานสติที่เห็นว่าถูกต้องกับพระทัยเรียบร้อยแล้ว ปรงพระทัยลงที่จะนั่งภาวนาในที่สถานที่นั่นให้ได้ตรัสรู้ธรรมขึ้นมา ท่านจึงได้ประทับนั่งอยู่ใต้ร่มโพ นั่นแหละ นายโสธิยพราหมณ์เอา หญ้าคา8 กำมือไปปูถวายท่าน ท่านก็นั่งเจริญ อานาปานสติ เราสรุปความเลยว่า จนได้ตรัสรู้ขึ้นเป็นพระพุทธเจ้า ปรากฏแก่โลก มาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ใต้ร่มโพร่มใหญ่นั่นแหละเพราะฉะนั้นร่มโพกับพระพุทธเจ้าจึงเป็นของคู่เคียงกัน เราจึงเคารพ เพราะเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะ <coughs> วันนี้ก็เป็นวันมหามงคลของพี่น้อง ชาวทาง ปัญจคีรี เป็นต้นเหตุศรัทธาทั้งหลาย และรวมมาทั่วประเทศไทยมารวมกันที่นี่ เป็นจำนวนมากมายดูคนนู่นเต็มไปหมดเลย ในวันนี้เป็นวันครบรอบเท่าไหร่ปีฮะ วันครบรอบ
มรณภาพ 25 ปีครับผม
เป็นวันครบรอบมรณภาพ25 ปีของหลวงพ่อผางหลวงปู่ผางท่านมรณภาพด้วยความเป็นสง่าราศีเป็นศักดิ์ศรีดีงาม เป็นสรณะอันดีงามของโลกตลอดมาในสมัยปัจจุบัน อัฐิของท่านได้กลายเป็นพระธาตุเรียบร้อยแล้วเท่ากับตีกราพระอรหันต์ขึ้นในอัฐินั้นอย่างโจ่งแจ้ง หายสงสัยทั่วหน้ากัน นี่แหละท่านเป็นพระสำคัญองค์หนึ่ง เวลาท่านมรณภาพไปถึง20 กว่าปีนี้ก็ได้มาทำการระลึกถึงบุญถึงคุณของท่านที่อุตส่าห์พยายามบำเพ็ญแทบเป็นแทบตายมา แล้วได้ตรัสรู้ธรรมอันวิเศษ นี่ท่านก็มามรณภาพในสถานที่นี้ ล่วงไปเท่าไหร่ปี25เหรอ
25 ปีครับผม
และล่วงไปแล้ว25 ปี อัฐิของท่านกลายเป็นพระธาตุเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือพระอรหันต์องค์หนึ่งในสมัยปัจจุบันเรา พี่น้องทั้งหลายอย่าเข้าใจว่า พุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ครึที่ล้าสมัย ไม่ทัน ยุคทันสมัยย้ำยุคล้ำสมัยเหมือนกิเลสตัณหาที่มันครอบหัวใจโลกให้เป็นฟืนไฟเผาไหม้กันทั่วโลกดินแดนเวลานี้มีตั้งแต่กิเลสนั่นแหละเผาหัวใจสัตว์โลกใครที่ไหนก็ว่าบ้านนั้นเจริญเมืองนี้เจริญมันเจริญด้วยไฟราคะตัณหา ไฟความโลภราคะตัณหาได้เท่าไรไม่พอมีผัวมีเมียกี่คนเอาหมามาแฝงด้วย มาเป็นผัวเป็นเมียกันด้วยก็มีเยอะนะ นี่แหละราคะตัณหาเวลามันเกิดแล้วหน้ามืดตามัวไม่มองเห็นอะไร สุดท้ายคนทั้งคนเต็มโลกเต็มสงสารมองไม่เห็นเห็นแต่หมาตัวหนึ่งฟาดหมามาเป็นเมียซะจนได้นั่นเห็นไหมล่ะ ราคะตัณหามันรุนแรงมากมันทำคนให้หูหนวกตาบอดลืมบาปลืมบุญลืมกุศลไปหมด เห็นตั้งแต่ความทะเยอทะยานความดีดความดิ้นนี่ความโลภก็เหมือนกันโลภเท่าไรไม่พอได้เท่าไรอย่าเข้าใจว่าความโลภนี่จะลดหย่อนผ่อนตัวลงไป เหมือนกับไฟได้เชื้อ ไฟเชื้อนั้นใส่เข้าไปที่จะให้ไฟดับด้วยเชื้อใส่เข้าไปนั้นไม่มีทาง ใส่เชื้อเข้าไปมากเท่าไรไฟยิ่งแสดงเปลวขึ้นจุดเมฆนี่ฉันใดก็เหมือนกันใส่สิ่งที่เราต้องการทั้งหลายโลกต้องการมากกว้านเข้ามากว้านเข้ามามาเผาหัวใจ หัวใจเป็นไฟ เปลวไฟของหัวใจที่เต็มไปด้วยความโลภนี่สูงจดเมฆไปอีกเหมือนกันนั่นแหละให้ดูตรงนี้บ้าง เราจะดูแต่ไฟมัน สูงจดเมฆให้ดูไฟที่ในหัวใจที่เกิดขึ้นเพราะราคะตัณหาเกิดขึ้นเพราะความโลภความโกรธความเครียดแค้นอันนี้เป็นไฟเผาเราด้วยกันทางนั้นนั่นแหละวันนี้เป็นวันมงคลอย่างยิ่งที่เราทั้งหลายได้รวม กันด้วยความพร้อมเพรียงสามัคคีเรียกว่าทั่วประเทศไทยก็ได้มาเนี่ยแทบทุกจังหวัดและมาในงานนี้ มาบำเพ็ญอนุโมทนาสาธุการท่านผู้วิเศษเลิศเลอจิตของท่านเป็น พระธาตุท่านเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในสมัยปัจจุบัน เราจะได้มา อนุโมทนาพระ อรหันต์ผู้สิ้นกิเลสเรียบร้อยแล้วนี่นานๆจะได้มีทีหนึ่งนะดีไม่ดีพากันเหยียบย่ำทำลายศาสนาว่าคือว่าล้าสมัย ทำบุญไม่ได้บุญทำบาปไม่ได้บาปนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีนิพพานไม่มีไปอย่างนั้นนะนี่กิเลสมันเหยียบย่ำทำลายปิดหูปิดตาสิ่งที่มีอยู่ทั้งหลายเหล่านี้ที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ประกาศยอมรับกันทั่วหน้าไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใด จะปฏิเสธว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีแต่กิเลสมันหน้าด้าน มันอยู่ในหัวใจของเราแต่ละคนละคนนั่นแหละ มันไปเที่ยวปิดนรกที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายประกาศก้องอยู่ทั่ว โลกดินแดนนี้ ว่ามีว่ามีมันประกาศว่าไม่มีไม่มีลบล้างไปหมดทีนี้ความไม่มียังอายก็หนาแน่นขึ้นมาบาปก็ไม่มีทำลงไปทำบาปบุญไม่สนใจในการที่จะพึ่ปฏิบัติตัวให้เป็นบุญเป็นกุศลชำระจิตใจให้มีความสง่างามผ่องใสขึ้นภายในใจตามทางพุทธศาสนาได้เลยก็เพราะอำนาจของกิเลสมันมีอำนาจมากนั่นแหละเวลานี้กิเลสกำลังมีอำนาจมากทำโลกให้เดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้าใครจะว่าเจริญที่ไหนให้ว่าไปเถอะ ไม่มีใครเกินธรรมโลกวิทูของพระพุทธเจ้าที่ทรง รู้แจ้งเห็นจริงโลกตลอดทั่วถึงว่าแล้วมาประกาศธรรมสอนโลกได้อย่างชัดเจนอย่างพระพุทธเจ้าของเราเลยพวกนี้พวกหูหนวกตาบอดมันก็ประกาศของมันไปตามนั่นแหละพวกมูดพวกคูดยกตัวเป็นทองคำทั้งแท่งมันเป็นไปไม่ได้ละแต่ทองคำทั้งแท่งจะกดลงไปขนาดไหนก็เป็นทองคำอย่างทำ ที่เลิศเลอโยกยอมรับมาประจำนี้เป็นทองคำทั้งแท่งนี่ใครจะเบียบย่ำทำลายอะไรก็เป็นทองคำทั้งแท่งทั้งแท่งทั้งเลิศเลออยู่นั่นแหละแต่กองมูดกองคูดความโลภความโกรธ ราคะตัณหานี่มันเป็นมูดเป็นคูดจะส่งเสริมให้มันดีขนาดไหนมันก็ไม่ดี ส่งเสริมเท่าไหร่มันก็ยิ่งมาเผาตัวเองให้หนักมากขึ้นทุกวันทุกวันโลกจึงได้รับแต่ความทุกข์ความเดือดร้อน จึงขอให้พี่น้องทั้งหลาย ที่ได้ฟังอรรถฟังธรรมวันนี้แล้วนำไปพินิจพิจารณาธรรมนี้เป็นธรรมสดสดร้อนร้อนบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี นี่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ยอมรับกันทั่วหน้า ไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใดจะปฏิเสธ ลบล้างสิ่งเหล่านี้ว่าไม่มีมีแต่กิเลสตัว มืดบอดตัว หน้าด้านเท่านั้นมันเที่ยวลบล้างมันจึงพาจูงหัวใจสัตว์โลกให้ไปทำแต่บาปแต่กรรมแล้วลบล้าง นรกไม่เผาตัวเองลบล้างบาปไม่ให้บีไม่เผาหัวใจเองมันจึงเป็นไปไม่ได้เพราะเรื่องของกิเลสเสกสรรปั้นยอขึ้นมาไม่ใช่ธรรมที่ท่านแสดงตามหลักความจริงจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายระลึกธรรมนี้ไว้ให้ดี ธรรมพระพุทธเจ้าเป็นสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วทุกด้านทุกแง่ทุกมุม ว่าบาปมีมาดั้งเดิมไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใดปฏิเสธได้เลยว่าบาปไม่มีบุญมีมาดั้งเดิมนรกมีมาดั้งเดิมสวรรค์มีพรหมโลกนิพพานมีมาดั้งเดิมสิ่งเหล่านี้ใครจะไปลบล้างไม่ได้เพราะเป็นหลักความจริงแม้แต่พระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะท่านเห็นได้เจอท่านเจออย่างจังๆในพระทัยของท่านแล้วท่านก็นำความจริงนั้นมาประกาศสอนโลกให้รู้ว่า ดีมีชั่วมีนรกมีสวรรค์มีพรหมโลกมีนิพพานมีให้พากันอุตส่าห์ขวนขวาย ฟังเสียงอรรถเสียงธรรมที่ท่านแสดงไว้ เราจะเป็นคนดีในกาลต่อไป เกิดมานี้เราก็เกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรม แล้วแต่กรรมจะใสไปเกิดเป็นอะไรเกิดเป็นหมาก็ยอมรับว่าต้องเป็นหมาเกิดเป็นสัตว์ประเภทต่างๆจะเป็นประเภทใดก็ยอมรับว่าเป็นสัตว์ประเภทนั้นๆนี่แหละคือกรรมใสมาแต่นี่กรรมดีของเรามีใสมาให้เราได้เกิดเป็นมนุษย์ แล้วยังได้รู้ บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษรู้พระพุทธศาสนาอย่าปล่อยอย่าวางคุณธรรมที่เลิศเลอนี่ซึ่งเราทั้งหลายได้เจอมาแล้วในความเป็นมนุษย์นี้ให้พากันทนุถนอมบำรุงรักษาตัวเองด้วยอรรถด้วยธรรมเหล่านี้จะเป็นความสุขความเจริญทั่วหน้ากันต่อไปนะ ถ้ามีตั้งแต่ความทะเยอทะยานดีดดิ้นเขาก็ดีดเราก็ดิ้นเขาก็ร้อนเราก็ร้อนเขาก็เป็นไฟเราก็เป็นไฟทั่วโลกมีแต่โลกไฟเผาหัวใจของมนุษย์หาที่อยู่ที่ไหนว่าโลกเจริญมันเจริญที่ไหนดูหัวใจดวงใดมีแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้แล้วจะย่อนหัวใจลงในจุดใดจะเป็นความสุขความเจริญไม่มีต้องอาศัยอรรถอาศัยธรรมบำเพ็ญความดีงามทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เรียบร้อยแล้ว เรียกว่าบาปมีมาดั้งเดิมอย่าพากันลบล้างถ้าไม่อยากฉิบหายได้ บุญมีจริงๆอย่าพากันลบล้าง ถ้าลบล้างบาปดีว่าไม่มีบุญไม่มีแล้วนรกก็ไม่มีสวรรค์ไม่มีเลยลบล้างตัวยังเหลือแต่ลมหายใจฟอดฟอดตายแล้วจมไปเลยสิ่งเหล่านั้นไม่ขึ้นอยู่กับคำปฏิเสธหรือยอมรับของเราแต่ขึ้นอยู่กับความจริงที่มีอยู่ดั้งเดิมให้พากันตั้งใจปฏิบัติผู้ที่นำของจริงมาพูดก็คือศาสดาองค์เอกเท่านั้นคนอื่นนำมาพูดไม่ได้ไม่ถูก มีพระพุทธเจ้าเท่านั้นเป็นผู้มาแสดงชี้แจงให้เราทั้งหลายได้ทราบว่าบาปก็คือความลามกจกเปรตที่มันเกิดขึ้นภายในใจกายวาจาเมื่อประพฤติปฏิบัติไปตามมันมันก็ เป็นผลเป็นทุกข์ขึ้นมาทุกข์ขึ้นมาบาปคือความลามกจกเปรตทั้งหลาย เมื่อได้สัมผัสสัมพันธ์กับกายวาจาใจของผู้ใหญ่ใจเราได้ก็เป็นใจนรกจกเปรตขึ้นมาให้เราพากันระมัดระวังให้สร้างความดีงามเกิดขึ้นมานี้เราเคยระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บ้างไหม บางรายจะไม่เคยระลึกถึงเลยก็มีนะระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้ระลึกถึงผู้ถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นจิตเป็นใจฝากเป็นฝากตายเราอนุโมทนาด้วย แต่ผู้ที่เกิดมา แบบลอยๆสักว่าเป็นมนุษย์ที่เขาตั้งชื่อตั้งนามให้ว่าเป็นมนุษย์แต่ความดีงามทั้งหลายบาปบุญไม่เคยสนใจเลยสร้างแต่ความชั่วช้าละมกคนนี้เป็นเศษมนุษย์ ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเศษมนุษย์มีเหลือแต่ลมหายใจฟอดฟอดตายแล้วก็จมไปเลยจมไปเลยนะเราอย่าให้เป็นประเภทจมไปเลยอย่างนั้น เรามาหาสร้างความหวังดีงามแก่ตัวของเราตื่นมาวันหนึ่งวันหนึ่งควรคิดอ่านไตร่ตรองบวกลบคูณหารตนบ้าง เราได้ทำความชั่วช้าหรือบอกว่าบ้างน้อยเพียงไรว่าดีแล้วในขณะเดียวกันเราได้ทำความดีงามอะไรเป็นสาระคุณแก่จิตใจของเราพอให้เป็นที่อบอุ่นแก่ตัวของเราเองมีอะไรบ้างขอให้พากัน ทดสอบ บวกลบคูณหารดูในตัวของเราอย่าพากันเกิดมาลอยๆวุ่งเพ้อเหิมดีดดิ้นไปตามโลกตามสารซึ่งเป็นโลกกิเลสหูหนวกตาบอดมันจะเจอตั้งแต่ฟืนแต่ไฟทั้งนั้นแหละมันจะไม่เจอของดีของดีตามความหวังของเราเลยจึงพากันฟังเสียงอรรถเสียงธรรมแล้วนำไปปฏิบัติทำตัวให้ดีนะ <coughs> การทำบุญให้ทานเป็น <coughs> ยอดของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่พาดำเนินมาแล้วทานบารมีไม่มีใครเกินพระพุทธเจ้าการทำบุญให้ทานนี่ละ อำนาจแห่งบุญกุศลหนุนขึ้นไปมีทานบารมีศีลบารมีไปเรื่อยเรื่อยไปเลยนี่แหละบารมีทานที่จะพาท่าน ถึงฝั่งแห่งพระนิพพานได้ ให้เราพาทั้งหลายก้าวเดินตามนี้มีมากมีน้อยอย่าพากันตะหนีทีเหนียวเห็นแก่อยู่แก่กินเห็นแก่เก็บเห็นแก่ความฟุ้งเฟ้อเหิงเอาไปใช้ในที่ไม่เป็นประโยชน์โดยถือว่าเป็นของดีของดีแล้วจะพาสมบัติจะพาเราล่มจมไปทุกวันทุกวันสุดท้ายมีเงินเท่าไหร่ก็พาเจ้าของจมไปเท่านั้นไม่เกิดประโยชน์อะไร มีพากันคิดและอ่านสมบัติเงินทองได้มาเป็นสิทธิของเราเรามีอำนาจที่จะเก็บจะรักษามีอำนาจที่จะจับจ่ายใช้สอยไปในทางใดบ้าง ในทางชั่วก็เราก็กลายเป็นคนชั่วไปสมบัติทางเหล่านั้นก็มาเป็นข้าศึกต่อเราถ้าจะเป็นทางที่ดีทำทางที่ดีสมบัติเหล่านั้นนะเป็นเครื่องอุดหนุนเราเราก็เป็นคนดีคนดีสุดท้ายไปสวรรค์นิพพานได้เพราะความดีที่อาศัยสมบัตินั้นมาทำบุญให้ทานหนุนตัวเองให้พ้นทุกข์ไปได้เนี่ยถ้าคนเห็นในแก่สมบัตินั้นเป็นของดีของดียิ่งกว่าการทำบุญให้ทานคนนั้นจะจมไปวันเล็กน้อยจนจมไม่มีวันฟื้นได้เลยให้พากันคิดกันอ่านนะเราเกิดมาในแดนแห่งชาวพุทธเราตื่นขึ้นมาตอนเช้าขอให้ไหว้พระ อรหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตสุปฏิปันโนซะก่อนเสร็จแล้วค่อยไปทำหน้าที่การงานเวลากลับมาจะหลับจะนอนก็ให้กราบพระ อรหังสวากขาโตสุปฏิปันโนแล้วให้นั่งภาวนาทำความสงบใจบ้าง อย่างน้อยให้ได้สัก5 นาทีนะ การทำความสงบใจเราจะนั่งพับเพียบก็ได้ นั่งขัดสมาธิก็ได้นั่งแบบไหนก็ได้นะอยู่บนเก้าอี้ก็ได้ให้ทำความสงบใจมีสติกำกับใจไม่ให้คิดฟุ้งเฟ้อเหิมไปไหนเวลานั้นให้อยู่กับธรรมบทใดบทหนึ่งก็ได้เช่นพุทโธก็ได้ธัมโมก็ได้สังโฆก็ได้มีสติกำกับรักษาอยู่กับธรรมบทนั้นๆตลอดไปเช่นพุทโธพุทโธมีสติติดอยู่กับพุทโธธัมโมธัมโมก็มีสติติดอยู่กับธรรมนั้นสังโฆก็มีสติติดอยู่กับธรรมนี่เรียกว่าการภาวนาอบรมใจ ให้ค่อยเบาลงจากความคึกความคะนองความดีดความดิ้นของความคิดความปรุงแห่งใจของตนเองเข้าสู่ความสงบมีบทธรรมมีพุทโธเป็นต้นเป็นเครื่องกำกับให้อยู่ในธรรมบทนี้จิตจะสงบร่มเย็นเข้ามาเมื่อจิตสงบร่มเย็นแล้วโลกนี้จะเย็นไปหมดนะ โลกนี้ร้อนเพราะใจพาให้ร้อนโลกนี้เย็นเพราะใจพาให้เย็นเมื่อเราทำใจของเราให้เย็นแล้วไปที่ไหนเย็นหมดเลยนะมันเย็นอยู่ที่หัวใจเนี่ยที่ได้รับการอบรมศึกษามาด้วยดีจากอรรถจากธรรมของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่ได้อบรมเลยไม่สนใจเลยตายไม่มีฝั่งมีฝา หมาตายก็ยัง สู้คนตายที่ไม่มีฝั่งมีฝาไม่คนตายไม่มีฝั่งมีฝานี่เลวกว่าหมาอย่าพากันเอาวิชาหมามาใช้ให้มีวิชามนุษย์คือพุทโธธัมโมสังโฆการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาเป็นสมบัติติดตัวเราทุกคนทุกคนนี่คือสมบัติของมนุษย์สมบัติของหมาเขาไม่ทำอะไรแหละมีแต่หมาก็มีแต่กัดกันหรือแย่งแข่งชั่วกันเท่านั้นหมาเราเป็นมนุษย์อย่าไปขัดไปแย่งซึ่งกันและกันความรู้สึกมีอยู่กับทุกหัวใจใครมีหัวใจอะไรเขาก็คิดตามเรื่องของเขาเราก็คิดตามเรื่องของเราแล้วเก็บความรู้สึกไว้ดีอย่าปิ้นป้อนหลอกลวงอย่า ปากบอนอย่าปากเปาะ เกินไปมันเสียตัวเองให้เก็บความรู้สึกไว้ให้ดี ควรจะพูดก็พูดไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูด แต่การระลึกตัวอยู่กับธรรมนี้ให้พากันระลึกเสมอนะพุทโธไปที่ไหนอย่าให้ปราศจากแม้ที่สุดพวกที่ไปในรถในลาก็ให้มีพุทโธติดตัวไป พุทโธเป็นธรรมอันเอกของพระพุทธเจ้าธัมโมสังโฆเป็นธรรมอันเอกอยู่ในหัวใจของเราเวลานั้นเป็นหัวใจที่เอก ให้อยู่กับธรรมจะเป็นหัวใจที่มีค่ามีราคาอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนเกินไป การปล่อยเนื้อปล่อยตัวเกินไปเป็นคนหลักลอยตายแล้วไม่มีฝั่งมีฝาไม่ว่าไม่ทราบจะตกนรกบกไหม้ที่ไหนที่ไหนยอมรับกรรมชั่วช้าลามกอันเป็นความทุกข์เดือดร้อนนี้ตลอดไปทั้งนั้นล่ะถ้าผู้มีความดีงามแล้วจิตจะยึดเกาะกับธรรมทั้งหลายนี้ไปด้วยความสุขติไปก็ดีอยู่ก็ดีอยู่ที่ไหนเสวยความสุขความเจริญจากกองการกุศลของตนทุกคนทุกคนนะขอให้พี่น้องทั้งหลายจดจำธรรมะนี้ไว้ให้ดีหลวงตาที่เวลานี้แก่แล้วไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเทศเป็นชั่วโมงก็ได้ล่ะเดี๋ยวนี้ธาตุขันธ์อ่อนแอลงไปอ่อนแอไปถ้าพูดลงไปธาตุขันธ์นี้อ่อนลงสุดท้ายการเทศนาก็ว่าการก็ ออกเสียงเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นจึงขออภัยจากพี่น้องทั้งหลายเทศให้ฟังเท่าที่จำเป็นซึ่งควรจะนำไปปฏิบัติ กำจัดความชั่วช้าลามกของตนซึ่งมีอยู่กับทุกคน ออกให้มีความดีงามติดเนื้อติดตัวบ้างเราไปที่ไหนจะมีความสุขความเจริญ เราเกิดมาก็มีหวังมาตั้งแต่วันเกิดหวังความสุขความเจริญตลอดจนกระทั่งวันตายแต่ส่วนมากมันผิดหวังเสียทั้งนั้นให้เกิดมามีหวังแล้วก็สร้างความสมหวังคือความดีงามไว้กับตัวสร้างไปตลอดตลอดจนกระทั่งถึงวันตายก็มีความสมหวังเต็มใจ คนนั้นไปสุคติโลกสวรรค์จึงขอให้พี่น้องทั้งหลายจดจำธรรมนี้ไว้ให้ดีวันนี้เป็นวันสำคัญวัน ครบรอบของหลวงปู่ผางท่านมรณภาพท่านเป็นพระสำคัญองค์หนึ่ง เรามาระลึกถึงความเกิดความตายของสัตว์โลกซึ่งเป็นเหมือนกันกับเรากับท่านทุกๆคนด้วยกันแล้วให้ระลึกถึงอรรถถึงธรรมประจำหัวใจธรรมนี้ประจำหัวใจแล้วไปเกิดในสถานที่ใดจะเป็นไปเพื่อความสงบสุขร่มเย็นทั่วหน้ากันนี่แหละการแสดงธรรมวันนี้ก็คงแสดงไม่ได้มากละเด็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจึงขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายโดยทั่วกันเถิด เหนื่อยเทศไปนานๆเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วอย่างนี้ละเอาคนแก่มาเทศไปไม่ไปหาคนหนุ่มพระหนุ่มมาเทศว่านี่หาตั้งแต่พระแก่ๆ ก้าวก็ไปออกมาเทศมันก็อย่างนั้นล่ะ
22 นาที 22 นาทีครับ
22 เท่านั้นก็เอาละเหนื่อยมากแล้ววันนี้เหนื่อย
ครับผม
โอ้โธ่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 